สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูวิสามัญนะครับ วันนี้ทำอาหารช่วงเช้า นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้ทำอาหารช่วงเช้ากัน ไปดูกันครับ ไป นี่หุงข้าวแล้วครับผม
ครับผม
อ่าได้กินแน่นอนวันนี้
ใส่ไปเลย
ไปใส่เลยใส่ใส่เจียวเลยเหรอลูก
ไม่กินแล้วทิ้งเลยเหรอลูก
ฮะ
แต่มันหล่นพื้นแล้ว
ทิ้งเลย
มันเก็บไม่ได้
นี่ครับผมประสบการณ์ใหม่ ไข่เจียวผสมคอนกรีตไข่เจียวผสมคอนกรีต นี่ ฝาหม้อหายหรือไงลูก อ๋อมันเล็กไปอ๋อโอเคโอเคแก้ปัญหาได้ดีครับกลุ่มนี้ โอ้ยทำอะไรครับคุณตา <laughs> ข้าวใช่ไหมเนี่ยข้าว
ข้าวข้าวดงดง
ดงข้าวนะโอเคดงข้าว
เด็กไม่รู้จักว่าดง
อ่าดงเป็นไงโอเคคุณตาทำให้ดูแล้ว
เนื้อสัตว์
ไข่เจียว ในกลุ่มคุณแนนครับผม
เครื่องปรุงเนี่ยหมักไปเลย
ใช้กระทะก็ได้
แล้วเดี๋ยวค่อยลงใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งแล้วก็ลงไปทอดในกระทะ ทำให้จะได้มีรสชาติมากขึ้น
เฮ้ยไอ้นนท์เอาบอกว่าให้คุณใส่ขี้มือจะได้เก็บ
นี่ฮะ
ไม่ใช่ตอนแรกน่าจะเอาไข่
ขึ้นเลยอ่ะ
เอาฝาหม้อหายแล้วเหรอครับหมูนี้
ไม่ฝาหม้อเอามานะ
อ๋อเอาฝาหม้อมาพัด
แรงอยู่แล้ว
อ๋อไฟมันแรงอยู่แล้ว
วัตถุดิบที่เรามีอยู่
นี่ก็จะเอาหมูใส่ไปในข้าวเลยหรือว่าไง
ยังครับ
ยังยังนะโอเค มาดูเนตรนารีมากครับ นี่ ผัดกันใหญ่เลย มีเมนูอะไรบ้างลูกวันนี้ ยำมากระป๋องโอเคไข่เจียว อะไรอีก
หมูกระเทียม
หมูกระเทียมด้วยอ๋อ
นำข้าวไปดงไปเททิ้งนะลูก หนูไปบริเวณก๊อกน้ำนะครับเดี๋ยวเวลาเราฉีดล้างทำความสะอาดจะได้ง่ายมากขึ้น
ไม่แล้วครับจะทำอะไรก่อนลูก
บริเวณที่มีก๊อกน้ำ
ทำอะไรก่อนนะทอดไข่ก่อนนะโอเคน้ำมัน
จุด จัดเตรียมไว้ให้นะครับ
ไม่เยอะหรอกครับอ่ะลุยเลยเดี๋ยวมาดูนะว่าไข่เจียวเป็นไง นี่ อันนี้นั่งเฝ้าหรือว่าไงลูก
สื่อ ต้องดูธรรมะนะลูก
อ่า
จะได้ออก
<laughs> ชาครูไก่นะ
ตื่น ต้องเตรียมตัว นะครับพูดคุยกับ
อ่าครูแหววครูแหวว
กล้องได้นะลูก
อ่า อะไรก่อนลูก ไข่เจียว เหรอเคยเจียวมาก่อนไหม เคยนะโอเคอ่ะน้ำมันเดือดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวมาดูไข่เจียว อ่านี่กลุ่มคุณนิ้งครับผมอ่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่คุณนิ้ง
หุงข้าวค่ะกำลังจะเอาข้าวไปต้มค่ะ
หุงข้าว อ๋อเขาเรียกว่าหุงข้าวแบบ
เอ่อ
ไม่เช็ดน้ำ
ไม่เช็ดน้ำ
โอเค เด็กสมัยใหม่ไม่รู้ทำเป็นป่ะนะฮะ โอ้นี่คือไม้
แอบแทะมาด้วย
<laughs> อ่า ครับ ยกไปไหนครับเนี่ย
เทน้ำมีใครหมู่ไหนหยิบจานชามผิด
อ๋อ โอเคครับ อ่า
ไหมลูก
ต้องคอยเฝ้านะฮะ
กองสองหมู่หนึ่งจานชามหายทั้งชุดเลย
โอเคครับ การหุงข้าว
เมื่อวานยังเก็บไว้เรียบร้อยนะ มีใครหยิบผิดไหม
ฮอนบอฮอนบอ
ไม่ร้อนค่ะ
ทำไมร้อน <laughs> นี่ดิไอคนนี้หนาวครับผมผิงไฟ <laughs> โอเคครับเช้านี้เดี๋ยวมาดูเมนูอาหารเขาว่ามีอะไรบ้าง
ปิดฝาหม้อแล้วก็เขย่าข้าวขึ้นมา
มาแววไข่เจียวชาวค่าย อ๋อมีการซับน้ำมันด้วยแล้วก็ดมข้าวต่อเลยใช่ไหมลูกโอ้โห ดมข้าวทำไมไฟแรงแท้ อ่ะ นี่ไข่เจียวไข่เจียว โอ้ยหอมเลย หิวข้าวแล้ว นี่คือการหมักหมูก่อนนะฮะเอาหมักหมูก่อนนะ
อ่าหมักหมูค่ะ
โดยใช้อุปกรณ์พิเศษ
มือ
มือนี่แหละครับผม <laughs> เพราะเราเข้าป่ามา
อร่อย
นี่กุ้งกับตานะฮะไข่นะ
นี่ไข่ค่ะ ไข่กระทะ
ไข่กระทะนะฮะใช่ครับเพราะว่ามันอยู่ในกระทะ
หนู ยกถุงถ่านเก็บเข้า
กระทะใหญ่
โอเค
ที่
<laughs> หอมมากเลยท่านผู้ชม
เอาตะกร้า ไปเก็บเลย
ว้าว
โอ้ เก็บถุงถ่านเข้าที่อันไหนที่เป็นขยะที่
กระทะใหญ่มาก
ปลาใหญ่มาก
ไม่มองเลยเดี๋ยวเลยจะโดน
นี่กำลังตีไข่อยู่
เก็บให้เรียบร้อยหน่อย
ไข่
ต้องเตรียม ยอมเลย
มาไม่ทันมาไม่ทัน เป็นไง เอามา อันนี้คือ อ่า
ไข่หล่น เก็บนี้
เลย
เก่งจริงๆเลย
อ๋อ
เหลือแค่นี้
หม้อ
เหลือแค่นี้
ก็
ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยนะ
ตอนนี้หลายหมู่หุงข้าวเสร็จยำปลากระป๋องเสร็จสิ้นเจียวไข่แล้วนะลูกเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวรถอีกเดี๋ยวรถอีก
ผักเลยเดี๋ยวเราลงไปดูในกระทะใส่น้ำมันหน่อยว่าสุกแล้วไหม
อ่าหมูนี้ไข่เจียวแพนเค้กนะฮะ
คือหมู่ที่หน้าเวทีตอนนี้เลยครับทุกหมู่นะลูก
อ่าดู
ลองพิจารณาซิว่าอะไรที่ยังไม่ได้ใช้
นี่
ไม่ได้ใช้อีกแล้ว